สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์จุฑาทิพย์นิพิพัฒน์พิสิทธิ์นะคะ เจ้าของเพจโหรดวงพลังชีวิตค่ะ วันนี้ก็มาพูดในเรื่องเคล็ดลับฮวงจุ้ยบ้านเลขที่ปรับเสริมดวงนะคะสำหรับผลลัพธ์ที่ได้คือเลขหนึ่ง เลขหนึ่งถือเป็นดาวอาทิตย์ตามหลักโหราศาสตร์ ทายยศศักดิ์ให้เรียกว่าดาวอาทิตย์นะคะงั้นคนที่อยู่ในอาศัยบ้านหลังนี้มีความเป็นผู้นำสูงมากๆค่ะ ใจร้อน กล้าคิดกล้าทำ เป็นคนใจอ่อนแต่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ จึงทำให้มีเรื่องที่ไม่สบายใจเกิดขึ้นอยู่เสมอในบ้านหลังนี้ แต่อยู่แล้วมีความเจริญรุ่งเรือง มีตำแหน่ง มีชื่อเสียงเป็นที่นับหน้าถือตานะคะ นั้นการปรับเสริมฮวงจุ้ยให้บ้านดูเด่น ตกแต่งหรูหรา หรือมีต้นไม้สูงๆ จะปรับให้มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นที่สุดค่ะ แต่ข้อควรระวังนะคะ ผู้ที่อยู่อาศัยนะคะ ไม่ควรมั่นใจตัวเองมากจนเกินไปนะคะ เพราะอาจจะเสียทรัพย์ เพราะความประมาทหรืออารมณ์ชั่ววูบได้ค่ะ นั้นคนที่ได้ผลลัพธ์ที่ได้คือเลขหนึ่งในบ้านหลังนี้นะคะ ปรับฮวงจุ้ยไม่ยากเลยนะคะ ตามที่ทิพย์บอกไปนะคะ และจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้เป็นอย่างแน่นอน ต้อนรับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรับง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ จากเพจโหรดวงพลังชีวิต สวัสดีค่ะ